ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็มาขอแสดงความยินดีกับพ่อตาทองสุขนะคะพี่น้องนะเนาะค่ะเนาะเลขเพิ่นแตกล่างแตกบนนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับตัวเลขของเพิ่นนี่แม่นย่ำคักค่ะพี่น้องค่ะ เข่าเทิงล่างเข่าเทิงบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องป้องไปท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะวันนี้เรามาไปหาพ่อตาทองสุขพร้อมๆกันเลยค่ะ
นั่นคักเนาะ
เลขเขาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
แตกให้ก็หยัง แตกมุนป่านหยัง
มนเจเล่
อืม
รัฐหัน
มึงรู้เขาไม่ไทยไม่ไปถึงกับคน
อืม อ่ะยับมาทั้งพี่จังหน่อยพอมันย้อนเสียงมันเดี๋ยวว่าเห็นหน้า
เป็นจังนั้นผู้คำพาเพชรไว้แต่ว่า
มันเดี๋ยวว่าเห็นหน้าเพราะว่ามาแสดงความยินดี
ต้องบนต้องล่าง
มารุ่นเลขอยู่พี่ละครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ได้มารุ่นเลขครับ
ถือว่าต้องบนต้องล่างนั่น
พ่อตาทองสุขนะครับ เขาทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ครับอ่าแสดงความยินดีกับคุณตาทองสุขด้วยนะครับ
จับคู่ไว้พร้อม แล้วป่ามาหาเดี๋ยวมาโอ้ยคักบ่อนหาย
อืม
ก็เสียจีหายอ้าวแล้วตาตาเดี๋ยวเดี๋ยวปูปู
ต่อตามผ่านเขาจังไงเขาจะได้ลังมาหาคุณตาดิ
อืม
เดี๋ยวป่ามาเมื่อหน่อย
ห่วย
มาให้หยังมาท่านได้บอกเลยต่อไปเลยปุ่นก็มาถามเมื่อนาเลยก็มีปัญหาถามอยู่
อืม อืมไว้ถามงวดหน้าจั่งใดเนาะอีกสองสามมื้อ
ตัวเลขก็เรียกว่ามันรับไว้สองสามห้าเจ็ด
สองสามห้า
ไม่ครับบ่กับสามแปดแปดสาม
บน ออกออกทั้งบนถือทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เนาะจังครับบางหนึงไปนั่งรุ่นเลขอยู่ใส่บางหนึงพอ
ห่วย
ตึงเฮียน
นั่งฟังเรียกเนาะ
วัดโต
คุณคุณตามีทิพย์เหรือคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเสียดายเต็ม
อืม
น่าก็เลยถือว่าตะเปอร์เซ็นต์
อืม F FC ในเพจนะครับ ในเพจ VIP ให้มาถือกันบ่ถือแต่เสาหัว ผู้ใดเขา VIP ให้มาถือเรียบ
นั่น
ถือทั้งบนทั้งล่างความนี้พอ
นั่น
บ่แม่นธรรมดา
นั่น
ตาท่องสุกนี่วันแม่นตาทิพย์
ยอดเยี่ยมล้านเปอร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ว้าย
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์บอกไป
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ว่าหัน
สมคำว่าไว้อีหลีตัวนี้ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์คักแน่อืม
บ่ได้ไม่สุหามบ่
ต่อไปข้าว
อืม
อย่าไปยุ่ง
อืม
บ่ได้ตัวเอามา
บ่บ่ได้ชัวร์
ก็เลยก็เลยนี่คือนี่สมาตัว
เออ
ข้าวมา
อะไรมันนั่งหน่อย
เออ
น้องไปพ่อเร็ว
อุ้ยครับบ่
อืม
ยอดเยี่ยมบ่
ได้ค่ะ
แม่นกน้อยที่บ่ถือหลายปานหยังบ่
เป็นล้าน
อืมน่ะเห็นบ่
อืมเป็นล้านแล้วเมื่อวานก็มา
แม่นกน้อยก็เข้ามาเมื่อเมื่อวานเราเมื่อวานนี่บ่เรามาเอานะ
ไม่เมื่อวานมากินตะมูนกันอยู่
อืมน่ะเห็นบ่
เจาะเลยเหรอหนัง
โอ้เรามาเลขวิ่งติอีพาฟันวิ่งไปตัวไหน
ว่าไม่มีหาเนี่ยหรอก
ฮะ
เขาก็หา
บ่
แล้วไปแล้วสิไปเรียนหาก็พบ
อืม
ตัวละมึกตัวละล้านแล้วที่ไปเจอเลขสองตัว
อืม นั่นเห็นบ่
ครับบ่
มันคักแน่แล้ว
แม่นครับบ่
บ่ อืม
หมื่นบู๊ผู้เด็กก็ถึกหลายแถม
นั่น
หมื่นห้าหมื่นห้าตาเอ้ยมาซะ
เขาได้ซื้อได้ เขาเขาซื้อได้
ผู้ผู้ถือก็ถือแซวซะเอาก็แสดงความยินดีนํสำหรับผู้ถือเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เออน่า
อ่าแต่สำหรับเลขคุณตานี่
แม่นแม่นครับ
คันผู้ใดอยากได้ก้อนหมูกับ VIP เลยเนาะ
เออเว่าไป
ผู้ใดอยากได้ก้อนหมูอีกสามมื้อเท่านี้
อืม
อีกสามมื้อปล่อยเลขทันที
โอ้ยก็ต้องตัวป้อนไว้
อ่า บ่อย
เกียดมือนะ
วัน วันที่ยี่สิบ
วันอ๋อวันบ่แมนหมายถึงว่าปล่อย
บ่ แล้วคือเก่าคือเก่าคือเก่า
ในเพจไอ้ใน VIP ครับทั้งนอกนะ
คนจะมาถาม
จ้า
YouTube ก็สิปล่อยวันที่ยี่สิบ
บอก
บอแมน
บ่
บ่
ยู
ปล่อยรถอีกเจ็ดมือ
ยูทูบปล่อยวันที่ยี่สิบหก
อืม
อายุทั่วไปวันที่ยี่สิบหก
เอ้ย
VIP ปล่อยสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้แหละค่ะ
V
บ่มามาก็
VIP ปล่อยสิบเก้ายี่สิบ
ประมาณนี้ค่ะ
อืม เขาก้อนได้เลขก้อน
จ้า
น่ะเห็นบ่เปลี่ยนสั้น
คักบ่
คักคักคักจังคักแล้ว
จังเขาเลย
อืม
ฟ้าที่โตเรียกร้อยตัวสามารถคัดออกมาได้สองตัวเงือดบ่
เออถือทั้งหมดทั้งรางความ
ทั้งหมดทั้งหลัง
เอ้ยมาคักเนี่ยเถอะ
กลางเรียกร้อยตัวเนาะ
สม มา
เงือดบ่
เท่าไหร่ก็ห้าแสนล้านบ่เออ
ฟังหาหาเลยหาเลยล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
บอกบอกไปเกี่ยวก่อน
เฮ้ยมาคักแต่
งวดนี้บ่มาล้านนี้
งวดสีมาแห้งสิคัดให้เหลียหน่อย
งวดนี้ก่อนจะแสนล้านเปอร์เซ็นต์
บ่
อืม
คือว่างวดสีมานี่แห้งสิคัดให้เหลียหน่อยบ่พอ
แสนล้านเปอร์เซ็นต์ยังว่าจะบอกถึงทุกงวดทุกงวดยังบอกก่อนหรอก
อืม ครับผม โอ้ยจังอีหลีพอเอ้ยเอาบัน
ลักเลขคักบ่ลักเลข
อืม ครับ
มามาเบิดลักเลขเห็นมั้ย
หลักเลขมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะพอเนาะ
เป๊ะเลยน่าเห็นบ่
อืม
ลักเลข
นั่น
คักไหม
โอ้ย ลูก
ตัวเดียวจุดตัวนั้นมายังบอกลงไง
ลูกเป็ดได้โชคอ้าอามน้ำกุตาท้องสุก
นั่น
เขาบนเขาล่างค่ะ
เออพูด
เขาบนเขาล่าง
ตัวเดียวจุดมันต้องมา
ครับ
เหยียบฟ้าไว้ไว้ว่าบ่จุดกับบ่มา
ครับผม
เรียกแม่มาด้วยกันเงินบ่
ครับผม
เรียกแม่มาด้วยกันเงินบ่
อืม
นั้นมีตายมันมาหรอกบ่มาให้ดีเนาะเรียกไม่มาด้วยกันเงินยังบ่ไม่ต้องมา
อืม ครับ
มึงนอนอยู่นี่แล้วก็แม่นอยู่
ว้ายมันมาจังคักแน่แท้
นั่นไอ้มันอยู่นี่แล้วก็ต้องจุดตัวบ่มาบ่จุดเลย
อืม งวด งวดสิมานี่แฮงเอาคัก
นั่นครับ
แฮงคัก
ไม่มาด้วยกันอยู่ว่าจะมา
โอ้ยคักแล้วคักแล้วพอเอ้ย
ยอดเยี่ยม
เออบาดนี้ละบาดให้เฮาสิรวยงวดสิมาเนี่ยโยนมันคักให้เฮา
โยนเนี่ยกล้าซื้อบ่เลยบางทีเนาะ
อืม อืมมันชื่อบ่ได้เลข35เดี๋ยวนี้นะ
มันก็พยายามครับ
เลข 35ซื้อบ่ได้เนาะมันดังเนาะเลขดังโอ้ยออกมาก็นั่งตรงโปงอยู่ซื่อเรียบปากเรียบแบบอยู่ซื่อที่ผู้ขาก็เลยมันบ่ถือ
เขาย่านเรียกล้านเปอร์เซ็นต์ น่า
ถือจังไดเขาบ่ให้ซื้อเนาะ
ใจเนาะ
เออจักสิว่าจังไดอืม
ส่วน ยอดมาต้องเอาซื้อความมูมาหลายเอาซื้อความมู
ครับผม
จะป้าบอกก็เลยซื้อความมู
อืมไปไปซื้อก่อนหมู่ซื้อเขาก็คืนนี่เด็ด
ที่
ซื้อก็คืน
ว่าล้านเปอร์เซ็นต์
คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ย่านหลาย
กล้าใจบ่
เออ งวดสิมานี่อย่าเว้าหลายปานนั้นเด้อพอเอาจัก เอาจักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว เขาค่อยสิบ่อั้น
เนาะ
เออเขาเขาหลอกนะใส่ลูกหลอกอ่า
เออ ลูกเรา
บอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นักไม่ต้องหยอกล้อจังไง
เออ ต้องหยอกล้อจังหน่อย
ให้มันตีมามันอยากบ่เดียว
เออ เฮาเฮาอย่าไปว่าแสนล้านเปอร์เซ็นต์เขาแฮงอันเร็วกว่าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
ดีใจ โอ้ยมันเตือนมาสองปีแล้วเนาะแต่ละ
เออ เออ
บ่กล้าขายได้เดี๋ยวนี้
เออ
สร้างเป็นบ่
นั่น
บ่ได้กี่กล้วยบ่กล้าขายกันรับบัดนี้
เห็นบ่ โอ้ยมัน
พี่จ่ายบ่
เห็นบ่
บ้านนี้จะบ่กล้าขาย
อืม
ไปติดคุก
มันเป็นเรื่องจริง มันบ่แม่นมันบ่แม่นขี้คุยเด้
เลี้ยงจริง บ่มีจุคุย
เออมันของแท้เนาะแน่นอนว่า
ถือป้อมแม่ง
เทื่อกันนะเทื่อทั้งบนทั้งล่าง อืม
ถือว่าทุกงวดได้เดี๋ยวนี้
นั่นตัว
มันเป็นงวดเดียวนี้ถือมาที่
เอา ตั้งแต่ลูกตามมาก็
เห็นบ่ตัวมาถามบ่ผิดจักเที่ย
ครับ
นาน
อืมนั่นเห็นบ่
จังบ่มันนะ
ครับ
อืม
เปลี่ยนชั้นเขาทั้งบนทั้งล่าง
นี่เจ๊ ของแท้
ของแท้เนาะ
เอามึงลูกมาเฮ็ด
อืม งวดสีมาเอา
เฮ็ดเฮ็ดเธอเฮ็ด
ทั้งหมดทั้งล่างอีก
งวด งวดสีมาเอาทั้งบนทั้งล่างอีก
ทั้งหมดทั้งล่างอีกงวดทุกงวด้
โอ สิฟันให้ขาดขาดเลย
ฟันคักๆคือบอก
งวดสีมานี่
เอาทั้งหมดทั้งล่างอีก
สิปล่อยบักจักงวดพอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆว่าที่ขอเรียนของมันมาเถอะ
บ่บ่แม่นไอ้ สิปล่อยบักจักงวดงวดงวดพอปล่อยนี่เป็นบักงวดสิบสองงวดบ่เคยพลาดที่นี่
เออปล่อยสิบสี่งวดบักหลาน้อยอยากขอขึ้นมาแล้วให้ไป
งวดบางหนึ่งหั่น
บักเจ็ดสิบสองงวดบ่เอาเจ็ดสิบสองงวดผิด
เออ บ่
อืมเอาบักสิบสี่งวดให้
มันงวดสีมานี่สิปล่อยบักจักงวดวะนี่
บักห้าสิบงวดให้
โอ้งวดสีมาสิปล่อยบักห้าสิบงวด
บ่ผิด
ห้าสิบงวดไม่เคยผิด
ไม่เคยผิด
นั่นโอ้บักสิบสองก็อย่าไปลืมมันเด้อมันคักแล้วบักสิบสองงวด
บักน้อยๆยังว่าว่ามันก่อขึ้นนี่ออกมาแน่ๆคือบอกแล้ว
เออบักน้อยๆนี่ เออ เออ
เดี๋ยวมันก็ดังเนี่ยเลยผมว่ามันปล่อยพระเอกหน่อยมื้อนั้นเนาะปล่อยพระเอกไปถือไป
เออ เอ้ยว่าแม่นหยังดอกลูกก็บ่ได้ยักบาทดอกซื้อบ่ได้แต่ว่าลูกดีใจนำ
เนาะ
อืม
เอาละไป
ลูกจีดีใจนำเดี๋ยวรับโทรศัพท์กัน FC โทรมาถือเลขคือใดก็บ่จักเอารับเลย
น่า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 แม่นบ่น่ะ
อืม
หืม
อืม
บ่ซื้อบ่ได้ซื้อ
อืม
ไปละมาบัดนี้
อืม
ไปละ
โอ้ย YouTube เนี่ยล่ะอีพ่ออืมมีแต่ YouTube ที่ลังเว้นๆเข้ามา
เพิ่นจะมาหาสิดอก มันบ่ทันได้บอกเด้เดี๋ยวนี้
ฮะ
บอกบ่ทันถือเด้เดี๋ยวนี้
ไว้บ่ได้มาเอาเลขนี่เอามาแสดงความยินดีนำนี่เดี๋ยวนี้
มันถือครับบนราง
อืม ให้พ่อสบายสบายใจเลย อยากปล่อยย่ำไรก็ค่อยปล่อย
อืม
ลุงแม่ถึงเงินหนึ่งก็จ่ายเครื่องเดียว
อืมเห็นบ่
เรียกพ่อไปซื้อ
อืม
เออส่งมาช่วยซื้อบ่เขาซื้อบ่ได้ทั้งหมด
อืม
น่ะเพิ่นมาแสดงความดีใจ
แสดงความดีใจ
ที่หัวตะกลาง
อืมตัว
โอ้ยก็จุดให้บ่ซื้อก็ได้พวกแล้วเนาะเขียนให้พร้อมครูมัน
โอ้ เทั้งจุดจุด
เชิงจุดให้พร้อม
จุดแห้งจุดไหล จุดหาจุดปุ่นเนาะ
จุดนั้น พูดให้ขึ้นฟ้าหาง
สุเทียจุดสาม
เนาะ
บัดนี้จุดให้ห้อนหาปุ่นเนาะบ่ถือจักสิวางไหนเนาะพอเนาะ
อยู่บ่ได้
ดีใจดีใจ
เอาเอาเอาคักๆรถใจเฮางวดสิมานี่ให้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ให้
ยังบ่ทันได้บอกเลยจะเขียนมือยังมา
อืม เออ
มาแสดงความดีใจ
เออ
จ้าแสดงความดีใจกับตา
ถึกได้บ่ล่ะน้ำเขาบ่
เออ มาแสดงความดีใจนำสัตัว
อ่านถึก
เห็นบ่
ถึกครับถึกแน่
มันราคักคือหยังนี่ดิเดี๋ยวนี้
บนล่างน้องยังบอก
อืม สิว่างอะไรอีกที
ล่างตัวใดนะ
โอ้ยถึงข้างบนข้าง
อืม
วันที่หาที่หก
ล่าง
อืม
ล่างตัวใดก็อยู่โรงเรียนได้เล่งเด็กหน่วยว่า
เออ
ไปไหนก่อน
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืมเลขคุณตาทองสุข
ผู้บ่
ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่างวดที่มานี่อ่าคุณตาที่อ่าลงในส่วน VIP สิลงวันที่เท่าไหร่ก่อน
เป็นที่เกียรติ
ลงวันที่สิบเก้ายี่สิบ VIP สิบ
นี่รถที่ว่าไป
VIP บ่
เก้า
อืม
VIP นะครับ 19 นะครับ ถ้าใครอยากได้ก่อนก็ต้องรีบเข้ามาในกลุ่ม
สิบเก้ายี่สิบ
VIP เนาะ
สิบเก้ายี่สิบ
อ่าแต่ว่า YouTube สิปล่อยเมื่อใดก่อน
จะบอกถูกทุกงวด
ยูทูบไป
บอกถูกทุกงวด
เลขออกที่ไหนเลขออกที่ไหน
ถูกทุกงวดอีก
ไปยี่สิบเก้าอืม ไปยี่สิบเก้า
โอ้ YouTube ปล่อยยี่สิบเก้านะครับ YouTube เพิ่นสิปล่อยยี่สิบเก้า
ถูกทุกงวดอีกแล้วล่ะยังว่าบอกถูกทุกงวดทุกงวดยังบอก
แต่ว่าก็สิมีความเคลื่อนไหวออกให้เรื่อยๆ ว่าว่าสิเป็นเลขหลักเนาะ
จ้า
เออ
แต่ว่าสิจับคู่เน้นนี่ก็คือวันที่ยี่สิบเก้า
มันเห็นมันเห็นมันเคยไปหาเรา
เออ
สิจับคู่เน้น
มันเคยไปหาเราเนี่ย
ว่าแต่ว่าหังเลขที่สิจับคู่ให้ก้อนนี่ก็คือจับคู่ให้ทั้ง
มันเคยไปหาเห็น
VIP เท่านั้นเนาะพอเปลี่ยนสั้นเนาะ
เออ อืม
โอ้นั่นเห็นบ่อ่า
แล้วที่รถที่ว่าเนี่ยใดก็แล้วไปมัน
อืม ผู้ผู้ใดอยากถือทั้งบนทั้งล่างก็ว่ากันไปครับพ่อพี่น้องครับอืม
ถือทั้งหมดเวลาทุกงวด
ผู้ใดอยากโชคอยากมันก็ได้
มันก็ทุกบ่งึดจัง
อืมเงือดตะ
งึดแล้ว
งวดสิมาในห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
หลายคนก็ได้
หลายกว่านั้นก็ได้งวดสิมาแห้งจัง
ถืออีกบนล่าง
อืม
ไม่ได้ขี่คุย
ครับ
ถือทุกงวด
เอาบ่มี
บอกเลยมาเขามาถามนี่ช่วงนี้สองปีบ่เคยผิดจักเที่ย
มันเปลี่ยนสิดิพอ
ถือทุกงวดแหม่
ผู้ใดว่าคุยเขาเจ้าก็บ่ถือกน้ำเฮาดิ
เขาพ้นคนก็รอเขาเรียนว่าสิคุยพะนะ
อืม ผู้ใดว่าขี่คุยมันบ่ มันบ่ได้ถือเลขดิบ่บ่บ่ถือดิเลข
นั่นล่ะแสดงว่าผีคือตัวบังตามันเนาะ
เออคันผู้ใดเชื่อเท่านั้นดิความศรัทธาความเชื่อเท่านั้น
ผู้ใดเสีย ถือ
แน่นบ่
นั่น
มันก็สิถือดิเลข
พูดอะไทยสระบุรีมามันถือวัด
มันเปลี่ยนใจ ถือเบิด
สักแม่งก็ท่อมาตามเลขถือวัดเลย
โอ
เหมารถมาพร้อมเหมารถตู้มา
้ คือว่าได้ยินว่าทั้งปุ่นทั้งพี่เดินทางมาหาหลายถึงวันนี้พอ
โอ้ยทุกคนเพิ่งทุกจังหวัดน่ะบ่จำหน้าบ่เลยก็มีบอกไปคนคนกินนี่เป็นแสนหนึ่งแสน
โอ้ ครับผม
ก็เลยว่าเดี๋ยวที่แก้ขัดให้แสนหนึ่งแสนกล้าซื้อว่ามันบอกเขา
ครับผม โอ้ นี่ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ อ่า
ให้ก็มี
อยากใส่สมาธิบ่พอช่วงนี้ใส่สมาธิก็เลยสิไป ไปอันนั้นสักกันสิไปพักผ่อนสักกัน
เจ็ดมือมาแล้วจะบอกเจ็ดมือนอนจะขึ้นก็ไม่ไหว
โอ้
เดี๋ยวนี้บอกมันไรเพราะว่าบ่ทันเห็นเลข
อืมอืมอืม
มันมีหลายสูตร
ครับ
เจ้าที่งัดตรงมาได้เนาะ
สัวสีมาผสมผสาน
อืมน่ะ
เนาะ
น้ำเดินเห็นปลาโทรส่งมาให้หนู
อืม เห็นอะไร เห็นบ่
อืม
น่ะเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> มาตัวบ่
โอ้ย ดีใจนำอีพ่อเอ้ย
ที่ทุกงวดแม่บนล่างบนล่าง
ข่อยก็กั้นสิวกั้นแหลอยู่เลขอีพ่อข่อยถือกบ่น้อมาว่า
มื้อเนี่ยงวดนี้บ่
ข่อยก็กั้นสิวกั้นแหลข่อยบ่ลงฮอดรถวังหนึ่งหั่น
เจ้
ได้ยินเสียงเฮข่อยค่อยลงมารถ
มันจะนี่บ่ถือยังบ่
เออโซโตโตโตว่าซั่นดอก
เรียกร้อยตัวครับมาได้สองตัว
ถือกถือกล่างถือกล่างช่วงละรถถือกเลขล่าง
อันซึ่งบ่จุดมันก็บอกอีเดียว
อืมบัดนี้มาถือกเลขบน เออดีใจหลายบัดนี้ ดีใจนำ
เรียกบ่ให้ออกเดียวกันก็บอก
อืมนั่นเห็นบ่
เงืดคักบ่
สิเอาซ้ำใดอีกที
นอนอากหลับไม่ออกเลย พี่กูอยู่ทางพี่กูอยู่ทางพี่เนาะชื่อขามหากัน
คัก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  อืม อืม
ถือกี่บ่ซั่น
เลขเลขกี่ร้อยเขาบ่พองวดนี้
บ่
เลขกี่ร้อยบ่เขา
หลังนอน นอนหลักๆอังยาจะอังยาจะหนึ่งกับศูนย์มาขากั้นใจอยู่
บ่นอนหนักๆเลย เออ
กั้นใจโอ้ยมันชุกมันนะตายเดี๋ยวบ่ขามันบ่มาอีกเลย
เออเขาไม่มาซัวหำซะเนาะติ
โอ้ยยันหำขาดครับ
เออ
คนเสือทุกคนบ่ได้ซื้อเนาะ
ครับ
ถือทุก
อืม
คนเลยดีใจร่ำ
อืม
อยู่หัวบอลนี่แหม
ด้วยทุกคนก็ได้
อืม
น่าเห็นบ่
ครับ
อื้อยังใส่เนี่ย
ที่ที่บอกฉันเลยเนาะก็บอกแค่นี้แหละที่ที่ดีเด้ไม่ได้บอกเรียนเนี่ยบอกแล้วเฮ็ดเรียนได้มันสิต้องซื้อใจกล้าบอกเขาก็บอกว่า
ครับ ครับผม อีพอว่ากล้าบ่อยากได้รถไหมกล้าบ่เนาะ
เออมือนั้น
อ่า
อืม
อืมอีพอว่าอยากอยากได้รถไหมนะกล้าบ่กล้าซื้อเป็นล้านบ่ระวังสิเออลองว่าของฉัน
พูดอะ
แม่นอีหลีเนาะ
นี่ เออแม่นอีนี่ห้อยเขาทั้งบนทั้งล่างคันแม่นซื้อได้นี่ได้บ่หน่อยคือกันดิมันเลขมันซื้อบ่ได้
ก็อ่าน
อืม
จกปากนี่
ก็ไม่รู้ดิ
ครับ
น้องเขียนได้ก็
เป็นสั้นเลขเขาไผแน่เขาอีบ่แล้วก็เขาไผแน่เลข
ปูสายคำ
ปูกระเบื้องแล้วก็ปูสายเขมิ้นกับเขาบ่
ปูใส่หน่อย
ใส่น้อยกับเขาบ่โอ
เราก็เบิ่งมาเพิ่มเต็ม
้
ผมยาวเขาบ่บ่ทางเขาบ่
อืมเอาเอาก็ว่าเป็นหยังก็
บ่มีแล้ว
เส้นเงียบ
ถือว่า
บ่เสีย
กับเขา
ต่างคนต่างชื่อ
เงียบแล้วตัดถิ่มเลย
เฮานี่บ่เรียกผู้นี้มาออกเขาบอกแล้วเรียกทำเขาไม่
อันปูถือแต่เลขสองบ่
ใช่ก็ครับ
บ่ได้ถือทั้งบนทั้งล่างบ่
ไม่สองเท่าไรออกมาหันสอง
บ่ปูคนบอกคนถือทั้ง
สองสาม
บนทั้งล่างบ่ที่ไปเอา
โอ้เพิ่นเพิ่นเน้นบนเน้นล่างเลย
สองสามห้า
ครับผมเพิ่นเพิ่นเน้นบนนะนะเลขมันออกบน เพิ่นเน้นบน
อืม
ห้ามกันบอกบนห้ามซื้อล่างจังซี่นะแต่ว่าการ
คล้ายกัน
นี่ล่ะมันเฮานี่ล่ะมันจังคักมันถือทั้งบนทั้งล่างนี่มันจังแล้วพอ <laughs> อีเฮ็ดจังได
เนาะ
อืม
โอเค
อ่ะบัดนี้กันเมื่อนี้ก็มาแสดงความยินดีนํแล้วก่อนที่อีพ่อสิเดินทางไปพักผ่อนเพิ่นสิไปพักผ่อนอยู่ประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละ
อืม
อ่าบัดนี้ก็มีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวจังไดก็ติดตามทั้งเพจอ่าหรือว่าคันบ่ติดตามทั้งเพจก็อ่าติดตามแอดนี่ละแอดก็สิคอยนำมาเสนอว่ามีความคืบหน้าจังไดแบบใดอ่า
วันนี้คืออีกงวหน้าคืออีก
ครับงวดหน้าแห้งถือคัก
บอกอีกบอกก่อนว่าถืออีกจะรู้งวดยังบอกหรอ
ครับ ครับผม
ต้องเปลี่ยนบ่
เฮ็ดไงสิอยู่ได้จังซี่
ก็ยังบอกมันจะถือทุกงวดทุกงวดนะ
ว่าเป็นหยังดอกว่าเป็นหยังดอก
ซุมเฮามาทุ่มเอารถเสียงค่ะ
อืมว่ามันว่าเป็นหยังดอก
บอก
อืม
โอ้ถือทั่วประเทศ
มันก็ยังซี่แหล้วมันก็ท่วมเด็กดัง อีพ่อปล่อยไปมันดังมันจะอั้นน่ะ
พ่อใหญ่ว่าผู้เจ้าจะบ่ต้องซื้อเลขทุกคนเด้อ
อืม
เศร้าหยุดเลยบ่ซื้อ
อืม
บ่ให้ซื้อเลย เลขจะบ่เข้าเพิ่นว่าบ่พากันซื้อจัก
ครับ อืมเอา
เท่านี้สิ
ครับ
อยู่ว่ามีดีสิเนาะอะไรบ่เสียเนาะ
ครับ
หัวหน้าจึงมาใหม่ที่ล่ะ
เออ มาแสดงความยินดีนำที่ดอก
ว่ากันที่ล่ะหัวหน้า
อืม
เจ้า
ค่ะพี่น้องคะสำหรับเลขพ่อตาทองสุขเข้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับเขาเนาะค่ะ เลขประกบคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เลขประกบคู่เนาะค่ะมีสามหกเนาะค่ะพี่น้องสามห้าสามแปดหกแปดเนาะค่ะแต่ปรากฏว่าเลขที่เข้ามากก็สิเป็นสามห้าสามแปดเนาะค่ะซึ่งแอดไปทายโค้งสุดท้ายฝากพี่น้องป้องไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด้อค่ะ เลขเพิ่นค่ะมั่นใจห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะมาของเพิ่นอีหลีเนาะค่ะเทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะบัดนี้แอดก็สิเกาะติดทุกสถานการณ์เนาะค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นปล่อยเลขตัวใดมาเฮาก็สิได้เห็นพร้อมกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเห็นรู้ก่อนใครรวยก่อนใครเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาแอดมินลงหยังก็สิได้เห็นก่อนหมู่เนาะค่ะพี่น้องรู้ก่อนรวยก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะฝากช่องไว้ในอ้อมใจพี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องไปทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ